AmazingBamboo ราชาแห่งพืชพันธุ์ มหัศจรรย์แห่งภูมิปัญญา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kom ratouy jaranin นะครับ เพื่อนๆครับ ในโลกนี้มีไม้หลากหลายสายพันธุ์มากครับ แต่ว่าผมอยากจะนำเสนอไม้ชนิดนี้ครับ สามารถทำได้หลากหลายจากแหล่งอาหารถึงที่อยู่อาศัย ผมจะพาเพื่อนๆไปชมครับว่ามันคืออะไร เราไปชมพร้อมกันเลย
กิ่งไผ่จะถูกคัดแยกออกจากต้นแม่เพื่อทำการปักชำ และทำการรีดใบออกเพื่อป้องกันการคายน้ำ และเมื่อกิ่งพันธุ์ที่ชำไว้มีอายุ 45-60 วัน ใบก็จะเริ่มงอก นั่นแสดงว่ารากของมันแข็งแรงแล้ว และพร้อมที่จะย้ายลงแปลงเพาะปลูก และการให้น้ำให้ปุ๋ยที่สม่ำเสมอ ไผ่ก็จะเริ่มแทงหน่อภายในเวลา 6-8 เดือน ไผ่จะดูกอหนาขึ้นเมื่ออายุครบ 10 เดือน และห้ามตัดหน่อจนกว่าอายุจะครบ 2-3 ปี ไผ่มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่าง แต่ไผ่ทุกชนิดสามารถใช้หน่อรับประทานได้ และทำได้หลากหลายเมนู อาทิเช่น ดอง ซุป แกง และอีกหลากหลายเมนู และชนิดนี้มันมีสีที่แตกต่าง มันเป็นสีเหลืองทอง แต่ไผ่ชนิดนี้ใช้เพื่อปลูกประดับ เพราะมีสีสันที่สวยงาม และเจ้าไผ่ชนิดนี้ดูเหมือนจะเหมาะกับงานเฟอร์นิเจอร์ เพราะมีลำต้นที่มีขนาดใหญ่ แต่ถ้าหากเป็นงานจักสานแล้วก็ต้องเป็นไผ่ชนิดนี้ มันคือไผ่บ้าน แต่ที่เหมาะสำหรับงานจักสานนั้นต้องมีอายุ 1 ปีถึง 2 ปีเท่านั้น เพราะมีขนาดที่ไม่แก่จนเกินไป และไม่อ่อนจนเกินไป และด้วยภูมิปัญญาอันชาญฉลาด จึงเกิดการสร้างงานขึ้นจากไม้ไผ่ที่ชุมชนแห่งนี้ และสิ่งที่ผมนำเสนออยู่นี้ มันคือกระติบข้าว ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือแบบสี หรือแบบลาย จะถูกทำขึ้นด้วยความปราณีต แต่ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายและความสวยงามนั่นเอง ไม้ไผ่ จึงเป็นไม้ที่เกิดการสร้างงานในชุมชนอย่างมากมาย และมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน และแล้วมันพร้อมที่จะโบยบินหารายได้เข้าสู่หมู่บ้านแล้ว จะดีอยู่แล้ว และนี่ก็คือสุดยอดภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อกันมานะครับ เจ้าของสิ่งนี้มันเรียกว่าตุ้มปลาไหลหรือว่าไซดักเอียนนั่นเองนะครับ
ครับและนี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะครับไม่ได้รวมของ สินค้าหรือว่านวัตกรรมจากไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้รวม งานของไม้ไผ่ทั้งหมดนะฮะอันนี้ผมนำเสนอไปแค่ เสี้ยวเดียวเล็กๆแค่นั้นนะครับ และ ถ้าเกิดอยากได้นวัตกรรมที่ทันสมัยเลยมันก็บวกกับ ภูมิปัญญาของ คนในละแวกนั้นหรือว่าคนในชุมชนนั้นนะครับมันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับไม้ไผ่นี่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบ ที่มาของคำว่า ราชาแห่งพืชพันธุ์และก็มหัศจรรย์แห่งภูมิปัญญาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไผ่อ่อน